สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน นี่ก็ part สองกันละ ใครที่ยังไม่ได้ตาม part แรกนะครับ ก็ บนขวามือของท่าน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ตอนนี้ผมกำลัง ขยายบ้าน เพราะฉะนั้นผมก็เลยออกมาฟาร์มแร่แบบที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่แหละ โอ้ นี่มันโซนสร้างบ้านแล้วนี่หว่า อย่าบอกว่าหมดถ้ำแล้วนะ ตรงนี้กระเช้า โอเค ดูทรงน่าจะได้กลับทางเดิมว่ะ คือถ้ำนี้แบบผมรู้สึกว่ามันใหญ่มากๆเลย ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นทางเดียว อันนี้คือแบบมันมีหลายทางมาก จนผมรู้สึกว่า เหมือนผมจะหลงทางยังไงก็ไม่รู้ ทางไม่ซ้ำจำไม่ได้แฮ่ แต่เอาเหอะ ผมว่าผมจะเดินไปทางที่ผมยังไม่ได้เดินมา ซึ่งทางที่ผมจะไปก็น่าจะเป็น ข้างบนนี่แหละ ชึบ อ่า เฮ้ย ตรงนี้ โซนทำบ้านอีกแล้วว่ะ มีทั้งสองหลังเลยเหรอ โอ้ my god ดีนะว่ามันมีบ้านขวางไว้เยอะ แต่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะหลงทางจริงๆแล้วอะ หาทางออกไม่เจอ อุ๊ย อุ๊ย ทางออกทุกคน วู้ เออ ไม่ติดถ้ำแล้ว แร่เราก็มีพอตัว กลับกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ถึงฤกษ์ละ ในการขยายบ้าน งานเข้าแล้วครับทุกคน เหล็กหมด เพราะฉะนั้นเราจะต้องเผาแร่ก่อน ไอ้นั่นระหว่างรอเหล็กนี่ผมก็ไม่ได้นั่งนิ่งดูดายครับ ก็มานั่งอัพบ้านที่เป็นหินต่อ
Two thousand years later.
โอเค ข้างนอกเสร็จสักที เดี๋ยวข้างในค่อยแต่งเติมใหม่ พอเราสร้างบ้านเนี่ย ของเราก็ถูกใช้ไปถูกไหมครับ เราก็ต้องฟาร์มคืน เฮ้ย เฮ้ย คน เอียง มึงเห็นไหมเนี่ยกูขุดไม้อยู่นี่ เออ แม่งเดินไม่สนใจเลยเลย แต่รีบไปดีกว่า เผื่อจะมีเพื่อนตามมา จังหวะนี้ผมก็เดินออกไปขุดแร่เล่นๆครับ แต่เผอิญผมดันไปเจอบ้านหลังหนึ่ง ทรงทำบ้านแปลกๆ แปลกยังไง วิ <laughs> เฮ้ยบ้านหลังนี้มันวางกำแพงผิดด้าน อ่า แบบนี้ แบบนี้ต้อง ขุดครับผม อันนี้ผมรวบรวม pickaxe มาทั้งหมดเจ็ดอันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัญเชิญเทพเจ้า pickaxe ขึ้นมาขอพรหนึ่งประการ นะ เออเนี่ยโกไม่รู้เลย reference มาจากไหน เอาละ เราจะไม่รอช้า ขุดกันเลยดีกว่า โอเคแตกเรียบร้อย ดูซิข้างในมีอะไร โอ้มีปืนด้วยเว้ย อืมบิวล็อกนี่หว่า เฮ้ยไม่มีปัญหา เรามีโมโลตอฟ แตกเรียบร้อยนะครับชาวไทย ไหนเบิ่งซิ เบิ่งซิบิวมีอะไร โอ้โห วิ งานเข้าแล้ว มาดิ เก่งมาจากไหนมา เฮ้ย โอ้โหแม่งจามหัว
มึงโง่
เฮ้ยมันบังอาจ ท้าทายผิดคนแล้วพ่อหนุ่ม เจอกู เฮ้ยมันไปอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยไม่โดน แกหนีไม่รอดแน่ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไหนของมันวะ อุ้ย ฮ่านั่งตีถังชิวเลยอือหือแม่งสับหัวโก ไม่สำนึกใช่ไหมเดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่ากูเป็นใคร นี่ไง เออล้มสักที ชิวจริงๆอืม อืม คือถ้าไม่มาหาเรื่องตั้งแต่แรกมึงก็ไม่โดนกูยิงละเพื่อนเอ๋ย มึงโง่ไง เฮ้ยผมว่าเผลอๆของไอ้ที่มันฟาร์มอ่ะดีกว่าไอ้บ้าที่ผมไปขุดตั้งยี่สิบกว่านาทีเองนะ สภาพ โอเคเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ ผมก็พักมาได้สักครู่หนึ่งจริงๆนะครับผมอันนี้ผมกำลังจะออกไป ฟาร์มแร่ เอาละไปกันเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยทำไมมัน มันแคมป์หรอ อะไรวะ กูเพิ่งออกจากบ้านเอง ดูชื่อดิ ลีโอโห ตั้งชื่อเพราะหิวเบียร์ชัวร์ทรงนี้ เออสภาพ รอมันไปดีกว่า ถ้าคิดจะบวกเมื่อกี้แล้วก็น่าจะโดนลุมสองตายคาที่แน่นอน
Two thousand years later.
พอมันไปมันก็ทางสะดวกผมครับ เราก็ไปฟาร์มแร่กันเลยดีกว่า หุยไอ้บ้านหลังนี้มันแตกแล้วเหรอ หรือมันดีเควะ ไหนต้องดมของ อืม ไม่มีอะไรเลย ไปดีกว่า เฮ้ย เอาบ้านหลังนี้ก็แตกแล้วเหมือนกันเหรอ ช่วย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนเลย น่าจะคิดไปเอง เฮ้ย ไม่ได้คิดไปเองละ ผมได้ยินเสียง jackhammer ต้องออกไปเบิ่งหน่อย เฮ้ย เหมือน น่าจะขุดไอ้นี่กันมั้ง ไอ้กำแพงด้านอ่อน ชัวร์ ตอนแรกผมนึกว่าเขาขุดแร่กัน มีสองคนว่ะ เอาเฮ้ย ไม่สนใจเลย โอ้ดีพี่สวัสดีพี่ เออ นี่ เออเฮ้อตายซะหนึ่ง อีกตัวอยู่ไหน เฮ้ย หนีเหรอ ไม่พ้นหรอก jackhammer ที่รัก มา ตาย เรียบร้อย เอาเฮ้ย ไม่มี jackhammer หรือว่าอยู่กับอีกตัววะ อ๋อ ไอตัวนี้ก็ไม่มี แล้วมันเอาไปวางไว้ไหนวะ หรือมันโยนทิ้ง เอาเถอะ น่าจะไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น กลับดีกว่า เอ๊ะ หรือเราจะกลับไปหาอีกรอบดีนะ นั่นแหละครับ ผมก็กลับมาหา jackhammer อีกรอบครับ แต่ว่า ไม่เจอ ก็เลย ช่างมันแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย บ้านนี้มันประตูไม้ว่ะ เฮ้ย โหทรงนี้น่าจะ raid ง่ายด้วย อืม น่าสนใจ น่าสนใจ เดี๋ยว เดี๋ยวเรา mark ไว้ก่อนแล้วกันอ่าตรงนี้ บ้านที่เราจะ raid อ่าฮะ โอเค เฮ้ยมีคนเฮ้ย มันเห็นผมปะวะ ไม่รู้เปิดก่อนได้เปรียบ ไปครับเปลี่ยนที่กำบังครับ ไปไปไปโผโผ เฮ้ยเฮ้ยมันพีออกมา ชิบหายแล้วไม่มีที่กำบัง headshot เฮ้ยมัน headshot ผมด้วย เฮ้ยจะตายอยู่แล้วเฮ้ยแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า สภาพกับ skill ยิงของตัวเองจริงๆ Baby don't hurt me Don't hurt me เฮ้ย ทำไมกูต้องมาตายเลยโง่ๆแบบนี้วะ ผ่านไปสักพักครับก็ มีของพร้อม raid ละเป็น Molotov ค่อนข้างหลายลูก เอาละเราไม่รอช้าเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าบานแรกแตกเรียบร้อย มุมยากซะด้วย อ่าแตกเรียบร้อย ชวบ มีกับดักไหมชวบ ชวบ อ่าน่าจะไม่มี ของแบบ กระหลงโป้งไม่คาดหวังไม่ผิดหวังจริงๆ แต่เอาเหอะก็ดีกว่าไม่มีละเนาะ อุ๊ยบิวไม่ล็อก อ้าว ได้โลเกตกลับมาอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็ ไม้กับหินนิดหน่อย รู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เลยแต่ก็ เปลี่ยนเอาความสบายใจแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราคาบล็อกก่อนกันคนมาเซ้ง แล้วเราก็ต้องปิดชีพไอ้หมอนี่ด้วย เรียบร้อย โอเคไปกันดีกว่า โอเคบ้านหลังนี้เป็นของเรา let's go ในวันเดียวกันครับผมเจอบ้านหลังหนึ่งที่สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นบ้านใหญ่มาแตกสาขาเอาไว้เก็บของนั่นเอง เราก็จะใช้ระเบิดหัว ในการระเบิดตูมเข้าไปในบ้านนะครับผม โอเคหลังนี้แหละ อ่าจะปาโดนไหมนี่ น่าจะปาโดนแหละเริ่มกันเลยดีกว่า เอาเฮ้ย โอ้โห ซื้อภาพ <laughs> ด้านเถอะด้านเถอะ โอ้โห อยากจะเครซี่ ต้องไปหยิบใหม่ โอเครอบนี้หวังว่าน่าจะไม่พลาดนะ โอเคบ้านแรกแตกเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหมีอีกบ้านหนึ่งเหรอเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเรา โอเคแตกเป็นที่เรียบร้อย ชวบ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  ไม่น่านะ โอเค โอ้ โหปืนไฟฉายติดปืน โอ้ยแล้วก็มีเกราะเต็มด้วย โอ้ my god เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงเลย โหอยู่อย่างใกล้ ชิบหายแล้วยังไม่ได้บึ้มบิวเลย แต่เสียงเหมือนตัวเปล่าเกิดเตียงมากกว่าเลย ช่างมันแล้วกันดูของดีกว่า โอเคเรามาบึ้มบิวกันเลยดีกว่า โอเคแตกไปที่เรียบร้อย บ้านหลังนี้เป็นของเรานะครับทุกคน พอผมจัดของเข้าที่ปุ๊บ ผมก็เลือกที่จะฆ่าตัวตายครับ เพราะผมไม่รู้ว่ามีใครรออยู่ข้างนอกหรือเปล่า โอเค ไม่น่ามีใครนะ เดินมาได้ขนาดนี้ละ เอาละ เราไปขนของกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยค้อนอยู่ไหนวะ ค้อน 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 hammer where is it อืม สภาพน่าจะหาไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไร ตอนแรกผมว่าจะยกเอาออกให้หมดบ้านเลย กะไม่ให้เกิดอะ <laughs> โอเค เราถึงบ้านอย่างปลอดภัย
A few moments later.
ช่วงเวลานี้ผมก็ออกมาเดินเล่นครับ ออกมาโลมเล่นหาบ้านเผื่อจะเจอบ้านที่ผมถูกใจหน้าเลด วิ วิมันดีเค เอ้า มันโดนเลดแล้วนี่หว่า โบเชีย เฮ้ย มันมี shotgun trap โอ้ย เอาไงดี เราจะไม่เสี่ยง เราก็จะโยนของทิ้งให้หมด โอเค อ่า let's go แวบ อ่ะ แปลว่ากระสุนไปหมดแล้ว อันนี้ไม่ล็อกด้วย ไม่มีอะไร ชวบ แชบ ชวบ ไม่มีเลยเลย โดนเลดแบบ ไม่เหลือเลยเลย ไปดีกว่า หาหลังต่อไป เฮ้ย ไอหลังนี้มันหลังที่ ไอสองคนนั้นมันมาขุด นี่นี่หว่า อันนี้มันดีเคแล้วเหรอ อือหือ ไม่มีอะไรเลย โอ้ เฮ้ย ใครมันตายตรงนี้วะ มันมีคนแถวๆนี้เหรอ ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย ยี่ ไปดีกว่าครับ พี่น้องชาวไทย อืม ไม่มีบ้านไหนน่าสนใจเลย เอาไงดีนะ เฮ้ย ใครยิงหน้าไม้วะ มาดิ อืม เออ ตาย แม่ง เข่าสีข้างมาเลย เฮ้ย มันมีกระเป๋าด้วยวะ โอ้โห เด็กกำลังเติบโต วัยรุ่นสร้างตัว โดนคุมกำเนิดซะ พอผมเอาของไปเก็บที่บ้านแล้วเนี่ย สักพักมันมีเสียงคนกำลังยิงแปะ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 กันเหมือนเป็นเสียงปืนพก เราต้องสอดส่องหน่อยสิว่า มันยังอยู่แถวหน้าบ้านเราหรือไม่ เฮ้ย นี่ไง ไหนวะ มีแต่เสียง ไอ้นั่นไง ไอ้ตรงนั้น มันยิงใครอยู่อ่ะ หามุม รอมุมเหมาะๆ แล้วเราจะเปิดประตูออกไปยิง ยิงไม่เลิก คิดว่าตัวเองใหญ่มาจากไหนเนี่ยเราอะฮะ เดี๋ยวต้องเจอระดับเสี่ยโม่ อืม อืม ล้ม เอ้า ไอ้นี่ใครนี่ เออ ล้มสักที ดูซะด้วยแถวนี้ใครใหญ่ เอ้า ไม่มีเลยเลย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ศพมันไม่ได้ตัวผิวดำนี่หว่า ไอ้นี่ก็ไม่มี เอ้า ไอ้นี่ก็ไม่มี เอ้า หรือว่าผมยิงมันไม่ล้มวะ มันไปไหนของมันแล้ววะ อะไรวะ มาอาละวาดแถวหน้าบ้าน แล้วก็หนีกระเจิงกันเฉยเลย วู้ อย่างวะ ผมก็ปิดบังเกอร์ครับ นอนหนึ่งคืน พร้อม raid พรุ่งนี้ เดี๋ยวนะ บ้านเรามันมีกำแพงเหล็กอยู่ในห้องบิวแบบนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ บ้านเราโดน raid ไม่ โอ้โห แล้วมันไม่ได้ raid ทางบังเกอร์ด้วยนะ มันเป็น raid เข้าห้องบิวตรงๆเลยอะ เฮ้ย ผมว่าไอ้บ้านหลังนั้น raid ผมหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิด location ตรงนั้นมันใกล้ๆกับไอ้ตรงที่ผมไป raid บ้านด้วยระเบิดขวดไม่ใช่เหรอวะ ต้องเป็นบ้าน ว่าแล้วต้องเป็นบ้านใหญ่แม่งทำบ้าน raid ตรงนู้นด้วย หลักฐานคาตา สุดๆ งานเข้าเลยโดนเอาคืนซะแล้ว ซึมเลย ผมก็เลือกที่จะเก็บของไว้ที่บ้านเก่าก่อนครับ ว่าจะไปเริ่มต้นใหม่แบบตัวเปล่า โอเค ผมตื่นมาบนหาดอุ้ยมันมีคนด้วยเว้ย
Hello Hello Uh okay, nothing, nothing. I just check your name. Bye bye. Have a good day.
เราก็ไปกันดีกว่า ไปเริ่มต้น เอาเฮ้ย
เฮ้ย มันหลุดอีกแล้วโกง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิป อี พี นี้ part สอง ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย